พระมาจโลกาธิปติสัมปติ กัดอัญชลีอัญญวรังหายาจัตถะ สันตินะสัตตาปรัตถะชาติกา เตเสสุธัมมังอนุกัมปิมัง ปัจชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ จิตตังทันตังสุขาวหังตี ตี ถวายความเคารพ ท่านพระอาจารย์เจ้าวาด พระครูวิจิตรสรคุณ ถวายความเคารพ แด่พระสงฆ์องค์เณร ในบริเวณอาวาสวัดทับหลวงของเรา เจริญพรญาติโยม วันนี้ เป็นวัน ที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2566 เป็นวันศุกร์ ขึ้น8 ค่ำ เดือน 10 ซึ่งเป็นวันพระ เป็นวันพระ หลวงพ่อท่านเจ้าวาดก็มีความคิดว่า อยากจะให้พระสงฆ์องค์เณรของวัดทับหลวงของเราได้แสดงธรรม เพราะว่าวันพระ ก็หมายถึงวันธรรมสวนะคือวันที่เรามาร่วม ฟังธรรมกันนั่นเอง แบบสมัยพุทธกาล เพราะว่าการแสดงธรรมนั้น เป็นกิจหนึ่งของพระสงฆ์องค์เณรที่พึงจะกระทำแล้วก็เป็น เรื่องที่ดีด้วย เพราะว่าจะเป็นการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ซึ่งเป็นบุญกิริยาวัตถุ คือสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งการทำบุญ เราก็ได้พากันทำแล้ว ทีนี้การแสดงธรรม ก็คือการ มาบอกหัวข้อ ธรรมะต่างๆที่ มีประโยชน์ เป็นประโยชน์กับ ญาติโยม ในระดับต่างๆพระพุทธศาสนา ก็สอน ธรรมะในระดับต่างๆนั่นเอง ทั้งเป็นระดับขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรม หรือว่าจะสูงขึ้นมาในระดับกลางก็คือ การเป็นอยู่ ว่าเราจะอยู่อย่างไร ก็พูดถึงระดับของการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง แล้วก็ สิ่งที่ ชาวพุทธควรรู้นั่นก็คือ สิ่งสูงสุดระดับสูงสุดคือการหยุด ซึ่งการเวียนว่ายตายเกิด นั่นก็คือลำดับของการ สอนในพุทธศาสนาว่าเราต้องการ ระดับไหนอย่างไร เช่น กิจกรรมของวัดทับหลวงของเราเนี่ยก็เป็นในระดับของขนบธรรมเนียมประเพณีและพิธีกรรม ถ้าใครสนใจกิจต่างๆก็สามารถเข้าไปดู ในเพจวัดทับหลวงของเรา เรียกว่าในยุคนี้สมัยนี้ปัจจุบันนี้การ ได้รับข้อมูลข่าวสาร ความรู้ทันโลกต่างๆเราก็สามารถดูได้ในโทรศัพท์ของเรา เรียกว่า อาตมามองไปบางคนก็มีอัดคลิปก็มี นั่นแหละครับเป็นประโยชน์ครับเรียกว่าเรารู้ทันโลก ใช้เทคโนโลยี สมัยใหม่ให้เป็นประโยชน์ เราก็เข้าไปดู เพจวัดของเราพิมพ์คำว่าวัดทับหลวง หลวงพ่อเกิดอุปถัมภ์นี้ก็จะขึ้นก็มีรูปพระอาจารย์เจ้าอาวาสนี่แหละ เราก็ไปกดดูกิจกรรม ของวัดทับหลวงของเราบางทีเราไม่ได้มาวัดเนี่ยเราก็สามารถ รู้ข้อมูลข่าวสารของวัด เราได้ จะเป็นการทอดกฐินพระป่าหรือว่างานวัด หรือว่ากิจกรรมอื่นๆเราก็สามารถ รู้ความเคลื่อนไหว ของวัดเราได้นั่นก็เรียกว่าเป็นประโยชน์ ที่พึงมีในการเสพข่าวสารเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ อย่างกับอาตมาเนี่ยบางคนก็เห็นพาเล่นโทรศัพท์เปล่าก็ขึ้นมาธรรมะก็ มียกถือโทรศัพท์ขึ้นมา อาตมาก็มีเหตุผลครับ อาตมาก็มี ช่อง YouTube ของตัวเอง <laughs> โฆษณาเลยเนาะ กดไปที่หลวงตาสมชายเกิดสุธี ไปอยู่ที่ช่อง YouTube อะถ้าคนเล่นโทรศัพท์ก็จะรู้ว่า วิธีดู ไปค้นหาที่เป็นลูกแว่นนะ กดไปเลยหลวงตาสมชายเกิดสุธี จะมีขึ้น ชื่อของอาตมาแล้วก็มีวิดีโอ ที่อาตมาพยายาม อ่านบ้าง แล้วก็ได้เรียนรู้มาบ้าง จากที่บวชมาหลายพรรษาแล้ว ก็พอมีความรู้กับเขาอยู่บ้างก็อยากจะอธิบายขยายความธรรมะต่างๆให้โยมเข้าใจ อย่างกา ที่ ท่านสอบต.ทวีปผู้มีจัญญา ถ่ายรูปโยมก็สามารถเข้าไปดูได้ในเพจก็ได้หรือว่าไปดูใน YouTube ของอาตมาก็จะมีรูปของคุณโยม ก็เลยขอ โอกาส นี้แหละครับขออนุญาต นำรูปของคุณโยมไป บันทึกไว้ เราก็บางทีบางคนก็เห็นว่า เพียงง่า ทับหลวงทำไมถ่ายรูปอะไรเยอะแยะไปลงที่ไหนก็บางทีก็อาตมาก็ลงใน เพจวัดทับหลวงของเราบ้าง หรือว่า ไปลงใน ไลน์บ้าง ผู้ที่ไม่มีไลน์ของวัด ก็สามารถเข้าไปดูในเพจได้เช่นกัน นั่นก็คือสิ่งที่อาตมาจะบอกวันนี้ นั่นแหละครับเรื่องการแสดงธรรมเนี่ย อาตมาก็ดู บางท่านก็บอกว่าทำไมหลวงตาไม่อ่านหนึ่ง การแสดงธรรมไม่ว่าจะเป็นสมัย นี้หรือว่าสมัยก่อนก็ตามก็คือการอธิบายขยายความรู้ที่เราเกิดขึ้นในจิตใจของเรา การอ่านคัมภีร์กัณฑ์เทศน์นั้นก็คืออ่าน ความรู้ ข้อมูลข่าวสารจากท่านผู้รู้ครูบาอาจารย์ที่ท่านแต่งขึ้น แต่ว่า อาตมาก็อาศัยที่เรียกว่า ได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์บ้างเป็นผู้ได้ยิน ได้ฟัง อาตมาก็เลยใช้โอกาสนี้ มีข้อมูลเหมือนกัน ก็พยายาม มีข้อมูลให้น้อยแล้วก็คิดว่าต่อไปถ้าเรา เป็นพระผู้ใหญ่แล้ว มีความรู้ ความสามารถเราก็สมควรที่จะ ใช้ความรู้ความสามารถของเราให้เป็นประโยชน์ เราเรียนรู้เรื่องอะไรมา เราก็นำสิ่งนั้น มาบอกกล่าวบอกต่อให้กับคุณโยม ส่วนพระสงฆ์องค์เณร ที่เป็นพระใหม่เณรน้อยอย่างนี้ ท่านก็ เรียนรู้มาน้อยประสบการณ์ทางโลกมาน้อยท่านก็อาจจะต้องใช้อ่านคัมภีร์ มันไม่มีผิด ไม่มีถูก มันมีแต่เราจะทำอะไร อย่างเช่นอาตมาจำได้ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อพุทธทาสก็ตามหลวงพ่อปัญญาก็ตาม หลวงพ่อชาสุภัทโทก็ตาม อย่างการหลวงพ่อชาเนี่ย ชัดเจนมากเลยท่านไม่ได้ใช้คัมภีร์ไม่ได้มานั่งอ่าน แล้วท่านไปแสดงธรรมที่ฝั่งประเทศลาว คนลาวก็ตำหนิ <laughs> ท่านบอกว่าไม่อ่านคัมภีร์เนี่ยมันไม่ขลัง และดูไม่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่น่านับถือ แต่ความจริงการแสดงธรรมนั้นมันก็คือการแสดงความรู้ เรามีความรู้อะไรไม่จำเป็นต้องใช้คัมภีร์ครับ ก็น่าจะเถียงไม่ใช้คัมภีร์เนี่ยนอกรีดนอกรอย โยมย้อนไปนึกถึงพุทธกาล ย้อนไปดูพุทธกาลมีคัมภีร์ไหมครับ ไม่มีคัมภีร์นะครับสมัยก่อนกระดาษปากกายังไม่มีเลยใบลานก็ยังไม่มีเลยวิธีบันทึก ข้อมูลข่าวสารหรือว่า กิจกรรมต่างๆที่เป็นธรรมะต่างๆเขาใช้ท่องกัน แบบที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยที่ หลวงพ่อ พระอาจารย์พากันท่องตำงานมงคลต่างๆ ตำงานบวชงานแต่งตลอดจนงานศพ ล้วนแล้วแต่เป็น คำสอนที่สืบต่อกันมา ท่องเป็นโครงกรมาเรียกว่าสวด ที่เราสวดกันทุกวันนี้ก็คือการรักษาคำสอนไว้ที่เป็นภาษาบาลีนั่นเอง บางทีเราฟังพระสวดอเสวนากันอย่างเงี้ย เราก็ตั้งใจฟังกันอย่างดีเลย ถามว่า จะมีสักกี่คนที่ ฟังแล้วเข้าใจความหมาย แต่ส่วนใหญ่ เราก็ตั้งใจฟังแม้ไม่รู้เรื่อง แต่ว่า สิ่งที่อาตมาต้องการก็คือ อยากจะมาแสดงธรรมเป็นภาษา ไทย เป็นภาษาที่เราฟังกันเข้าใจเป็นภาษาชาวบ้าน อาตมาอาจจะไม่ได้ใช้ ภาษาที่เป็นทางการหรือว่าเป็นภาษาหนังสือมากมาย อาตมาพยายามใช้ภาษาที่เป็นภาษาชาวบ้านที่ฟังกันเข้าใจง่าย เช่นหัวข้อบาลีที่อาตมาได้ยก ขึ้นมากล่าว ที่บอกว่าจิตตังทันตังสุขาวหัง ก็คือว่าจิตที่เราฝึกดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้นั่นเอง พุทธศาสนา พระพุทธองค์ ทรง กล่าวบอกกับพุทธบริษัทว่า มนุษย์เรานั้นแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนของกาย กับส่วนของจิตใจ บอกว่า ความสุขนั้น ก็มีสุขกายกับสุขใจ แต่ บาลีที่อาตมาได้กล่าวนำในเบื้องต้นว่าจิตตังทันตังสุขาวหังนั้นพูดถึงเรื่องของจิตใจ คนเรานั้นจิตใจสำคัญครับ กายเนี่ยเป็นของโลกแต่จิตใจนั้นเป็นของใครของมัน มีเกิดดับสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เกิดแล้วเกิดอีก อย่างที่อาตมาได้กล่าวไว้ว่าลำดับของการสั่งสอนเขาก็สั่งสอนให้เรา เวียนว่ายตายเกิดอยู่เวียนว่ายตายเกิดอย่างไรให้ดีนั่นเอง ที่อาตมาบอกว่าจิตตังทันตังสุขาวหังนั้นจิตที่ฝึกดีแล้ว จิตที่ฝึกดีแล้วนั้นก็หมายความว่า จิตที่ เรามีสติ จิตที่เรามีสัมปชัญญะ มีความรู้สึกตัวนั่นเอง จิตที่เราฝึกดีแล้วนั้น จะนำความสุขมาให้ คือจิตที่เรา ได้คุ้นชินกับคุณงามความดี จิตที่ เราไม่ พยายามจะคิดทำบาปอันเป็นทำให้ จิตใจของเราเศร้าหมอง จิตที่เราละซึ่ง โลภะโทสะโมหะ เพื่อ จะให้จิตของเราไม่เศร้าหมองนั่นเอง นั่นก็จะทำให้จิตเรามีความสุข จิตเราที่เราได้ทำบุญทำความดีจะทำให้เรามีความสุขนั่นเอง อาตมาก็มีหลายๆหัวข้อ หลายๆธรรมะ เดี๋ยวอย่าหาว่าฟังธรรมะ วันนี้ ไม่ได้หัวข้อธรรมะอะไรไปเลย อาตมาก็ มีข้อมูลอยู่เหมือนกัน บอกว่า วันนี้อาตมาสักนิดหนึ่งเนาะเพราะนี่พระ ท่านก็ ฉันอาหารเสร็จแล้วก็บอกว่าต้องเทศเป็นเวลา อาตมาก็ดูเวลาแล้วครับ ต้องเทศเป็นเวลาวันนี้เราสิ่งที่อาตมานำมาฝากก็อยากจะพูดถึงเรื่อง ของ มิตรแท้กับมิตรเทียม หรือว่าคนเทียมมิตรเนี่ยมีลักษณะอย่างไร มีอะไรบ้าง เขาบอกว่า คนเทียมมิตรหรือว่ามิตรปอกลอก มิตรดีแต่พูด มิตรหัวประจบแล้วก็มิตรชักชวนไปในทางชิบหาย หรือว่ามิตรชักชวนไปทางเสื่อม บางทีคนเราใช้ชีวิตอยู่บนโลกเนี่ย เราลองสังเกตว่าเพื่อนเรา คนร่วมงานของเรามีนิสัยอย่างไร เราลองดูเพื่อนเราว่ามีนิสัยอย่างไรควรคบหรือว่าไม่ควรคบ เช่น ถ้ามิตรปอกลอกหรือว่าเพื่อนที่ไม่ดีเป็นคนที่ชอบปอกลอกเนี่ย เขาบอกว่ามีลักษณะสี่อย่างด้วยกัน คือคิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว คิดเสียให้น้อยคิดเอาให้ได้มาก เมื่อมีภัยแก่ตัวจึงรับทำกิจของเพื่อน และก็อย่างที่สี่คบเพื่อนเพื่อ เห็นแต่ประโยชน์ของตนเอง นั่นแหละครับเราลองสังเกตดูว่าคนที่เราคบเป็นมิตรประเภทนี้หรือเปล่าถ้ามิตรประเภทนี้ก็เรียกว่าเป็นมิตรปอกลอกคนเทียมมิตรไม่ใช่มิตรแท้นั่นเอง ลักษณะก็คือคิดอะไรก็แล้วแต่เอาแต่ได้ฝ่ายเดียวเสียเปรียบไม่เอา เอาแต่ได้อย่างเดียวแล้วก็ทำให้มีภัยถึงตัวไม่มีความเดือดร้อนกับตนเองจะไม่รับทำกิจของคนอื่น แล้วก็อย่างที่สี่ ทำสิ่งใด พูดสิ่งใดก็เพื่อประโยชน์ของตนเอง คนเช่นนี้ไม่สมควรคบครับเรียกว่ามิตร ปอกลอก มิตรประเภทที่สองก็คือคนดีแต่พูด พูดเก่งพูดดี พูดเอาดีเข้าตัวเอาช่วยเพื่อนอย่างนี้เป็นต้น คนดีแต่พูดมีลักษณะอย่างไร ในคัมภีร์ก็บอกว่าเก็บเอาเรื่องเก่าที่ล่วงแล้วมาพูดมาปราศัย อ้างเอาเรื่องที่ยังไม่มีมาปราศัยคือว่าเรื่องอะไรที่ผ่านไปแล้วเนี่ยเอามาพูดเนี่ย แล้วก็เรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นเอามาพูด ไม่มีประโยชน์หรอกครับบางทีเรื่องที่ผ่านไปแล้วมาพูดมันก็ไม่มีประโยชน์ที่เรื่องที่ยังไม่ถึงเอามาพูดมันก็ไม่มีประโยชน์ ส่วนใหญ่อยากจะพูดที่เรื่องที่มีประโยชน์นั้นดีกว่า อย่างที่สามก็คือสงเคราะห์ด้วยสิ่งอันหาประโยชน์ไม่ได้ จะช่วยเหลืออะไรใครก็เอาแต่ของที่เหลือใช้ที่ไม่มีประโยชน์แล้วที่ใช้การไม่ได้แล้วเอามาให้หนึ่ง แล้วก็อย่างที่สี่ก็คือการออกปากพึ่งไม่ได้เลยเรียกว่าพึ่งพาอาศัยทีไรก็ จะอ้างแต่เหตุผลบอกว่าไม่ว่าง งานเยอะ ไม่สะดวกเนี่ยก็เรียกว่าคนดีแต่พูด จะสงเคราะห์ช่วยเหลืออะไรใครก็เอาแต่ของที่ไม่มีประโยชน์มาช่วยเหลือเขา ก็เรียกว่ามิตรเทียมคนเทียมมิตร ไม่สมควร คบหรือว่าถ้าเราจะคบเราก็ต้องระวังตัว มิตรอย่างที่สามก็คือคนหัวประจบ จะทำดีก็คอยตามจะทำชั่วก็คอยตามต่อหน้าสรรเสริญลับหลังนินทาโอ้โหเยอะ <laughs> ใช่ไหมครับในชีวิตจริงโลกจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าคนหัวประจบเราจะทำดีก็คอยตาม เราจะทำชั่วก็เห็นด้วย แต่ว่าต่อหน้าเราเป็นไง สรรเสริญเราว่าเราเป็นคนดีแต่ลับหลังเราเป็นไงนินทาว่าเราชั่วว่าเราไม่ดีสิ่งนั้นสิ่งนี้ บุคคลลักษณะเช่นนี้ก็เรียกว่า เป็นคน หัวประจบ เรียกว่าพูดดีต่อหน้าลับหลังนินทา ต่อหน้าก็เห็นด้วยลับหลังก็ นินทาเราอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เรียกว่าคนหัวประจบเป็นมิตรเทียมไม่ใช่มิตรแท้ มิตรเทียม ประเภทที่สี่ วันนี้มีธรรมะมาฝากเยอะ ก็คือผู้ที่ชักชวนเราไปในทางเสื่อม ในหนังสือเขาเรียกว่าทางชิบหายเลย <laughs> คือคบแล้วมีแต่ความเสื่อมอาตมาใช้คำว่าเสื่อมดีกว่าจะได้ไม่กระทบกระเทือนว่าอาตมาใช้คำพูดที่รุนแรง มิตรที่ชักชวนไปในทางเสื่อมก็คือ หนึ่ง ชักชวนให้ดื่มน้ำเมา สองชักชวนให้เที่ยวกลางคืน สามชักชวนให้มัวเมาในการเล่นแล้วก็สี่ชักชวนให้เล่นการพนัน เห็นไหมครับถ้าใครชวนเราในลักษณะสี่อย่างเนี้ย เราก็ต้องระวังเพราะว่าเป็นหนทางแห่งความเสื่อม พระพุทธองค์บัญญัติไว้เลยบอกว่าถ้าเราเสื่อมเราก็ต้อง นี่แหละครับติดอบายมุขนี่แหละครับ เป็นอบายมุขทั้งสี่อย่างเลยทั้งกินเหล้า เล่นการพนันเที่ยวกลางคืนมัวเมาในการเล่น ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอบายมุข สิ่งที่ไม่ควรเสพ หรือว่าบางคนบอกโอ้ยมันเลิกไม่ได้ลงทุนมาเยอะแล้ว กินมานานแล้ว ก็ขอแนะนำว่าลดน้อยถอยลงไปก็ได้ หรือว่า โอ้แทงมันหลายงวดแล้วขอทุนคืนหน่อยก็ว่าจะเลิกเอาก็เบาๆหน่อยก็ยังดี เอาถ้าเลิกไม่ได้ก็ขอให้เบาๆหน่อยพระพุทธองค์บอกว่ามันเป็นหนทางแห่งความเสื่อม จะทำให้ชีวิตของเราเสื่อมลงนั่นเอง เอาวันนี้ก็มีธรรมะมาฝากเรื่องของ คนเทียมมิตร มิตรปฏิรูปไม่ใช่มิตรแท้ที่เราควรพึงระวัง ช่วงนี้ก็เห็นว่าสมควรกับเวลา ในการที่จะแสดงพระธรรมเทศนาแล้ว ก็ขอให้พรญาติโยมว่าใครตั้งใจฟัง ตั้งแต่ ต้นจนจบเรียกว่าตั้งใจฟังก็ขอให้ถูกรางวัลที่สอง <laughs> ถ้าใครฟังบ้าง ไม่ฟังบ้างไม่ตั้งใจฟัง ก็ขอให้ถูกเลขท้าย3 ตัว 2 ตัว ส่วนท่านใดที่ ไม่ตั้งใจฟังเลย ก็ขอให้ เฉียวไป เฉียวมา <laughs> สาธุวันนี้อาตมาก็ขอแสดงพระธรรมเทศนา ก็ขออนุโมทนากับญาติโยม ในการตั้งอกตั้งใจฟังให้เป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่ง ให้มีดวงตาเห็นธรรมทุกท่านทุกคนแสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรกับเวลา อาตมาก็ขอยุติลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้ สาธุเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้